บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมจิต ในเบื้องต้น ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมการปฏิบัติกรรมฐานนั้น จะต้องประกอบด้วยกายวิเวก ความสงบสงัดทางกาย จิตวิเวก ความสงบสงัด จิตใจ และอุปธิวิเวก ความสงบสงัดกิเลส กายวิเวก ความสงบสงัดทางกายนั้น ก็หมายถึง จะต้อง ปลีกกายออกไปสู่ที่สงบสงัด ดังเช่นที่ตรัสสอนเอาไว้ ในต้นสติปัฏฐาน เราไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือว่าเรือนว่าง แม้ว่าการมาสู่สถานที่นี้ อันเป็นที่ ที่จัดไว้สำหรับปฏิบัติทางกรรมฐาน อันเป็นที่วิเวกคือสงบสงัด ก็ชื่อว่า เป็นการปลีกมาสู่ที่สงบสงัดได้ และอีกอย่างหนึ่ง กายวิเวกนั้น ก็หมาย ถึงศีล เช่นศีลห้า เมื่อตั้งใจ งดเว้นจากความประพฤติ ผิดศีลห้า ก็เป็นการ ปลีก กรรมทางกายทางวาจา ให้สงบสงัดจากภัยเวรทั้งหลาย ศีลจึงเป็นกายวิเวก เพราะฉะนั้น แม้ว่า จะหาป่าไม่ได้ ไม่สะดวกที่จะไปอยู่โคนไม้ หรือเรือนว่างอย่างอื่น ก็ให้ทำกาย นี่แหละ ให้สงบสงัดจากภัยเวรโดยศีล และทำกายนี่แหละ ให้ ประกอบด้วยความสำรวมระวัง คือสำรวมกาย สำรวมวาจา ดังที่ ทุกๆคน พากันนั่ง อยู่อย่างสงบสงัด ดังในบัดนี้ ก็ชื่อว่า ทำกายวิเวก ความสงบสงัดทางกาย และ เมื่อใดกายวิเวกดังนี้ ก็เป็นที่ตั้งของจิตวิเวกคือความสงบจิตใจ อันจิตวิเวกคือความสงบทางจิตใจนี้ ก็คือสงบจิตใจ จากนิวรณ์ทั้งหลาย เรื่องเป็นเครื่องกันจิตไว้ ไม่ให้ได้สมาธิไม่ให้ได้ปัญญา ก็ได้แก่ ทำจิตให้สงบสงัด จากกามฉันท์ ความยินดีพอใจ ในกามทั้งหลาย คือในรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้อง ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจทั้งหลาย ไม่ส่งใจไป ในกามเหล่านี้ และก็สงบจากกิเลสกามคือตัวความใคร่ความปรารถนาของจิตใจโดยตรง ทำจิตใจให้สงบ และนอกจากสงบสงัดจากกามฉันท์แล้ว ก็สงบสงัดจากพยาบาท คือความกระทบกระทั่ง ครึงเครียด โกรธแค้นขัดเคือง มุ่งปองร้าย สงบสงัด จากถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม สงบสงัดจากความฟุ้งซ่าน รำคาญใจ สงบสงัดจากความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหลาย เมื่อจิตใจ ได้ความสงบสงัดดังนี้ ก็เป็นจิตวิเวก อุปธิวิเวก ความสงบสงัดกิเลสนั้น เมื่อกล่าวโดยส่วนรวม ก็คือสงบสงัดจาก โลภโกรธหลง หรือราคะ ความติดใจยินดี โทสะความ ขัดเคืองประทุษร้ายใจตัวเอง โมหะความหลง สงบสงัด จากตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ไปต่างๆดิ้นรนทะยานอยากไปในกามบ้างในภพความเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง ในวิภพความไม่เป็นนั่นเป็นนี่บ้าง สงบสงัด จากอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น โดยตรง ก็คือความยึดมั่นถือมั่นในนามรูปนี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ความสงบสงัดจากกิเลสดังกล่าวนี้ ต้องใช้ปัญญา เป็นข้อสำคัญ ส่วนความสงบสงัดจิตใจที่เป็นจิตวิเวกนั้น ใช้สมาธิเป็นข้อสำคัญ ความ สงบสงัดทางกายที่เป็นกายวิเวกนั้น ต้องใช้ศีลเป็นข้อสำคัญ รวมความว่า ต้องปฏิบัติ ให้มีศีล ให้มีสมาธิ และให้มีปัญญาที่เป็นภาคพื้น อันจะเป็นเครื่องรองรับ สั่งสม การปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาที่ยิ่งขึ้นไป ในการปฏิบัติทั้งปวงนี้ ต้องอาศัย จิตใจ กับอารมณ์ เป็นหลักสำคัญ จิตใจนั้น ก็คือ ธาตุรู้ ที่รู้อะไรอะไรได้ ไม่มีสรีระสันฐาน ดังที่ทุกคนก็มีอยู่ด้วยกัน อารมณ์นั่น ก็คือเรื่อง เรื่องที่จิตใจคิด เรื่องที่จิตใจรู้ เรื่องที่จิตใจ ครุ่น คิดถึง เหล่านี้เรียกว่าอารมณ์ และ อาการที่จิตคิดนั้น เรียกว่าวิตกความตรึก หรือว่าเรียกคู่กันว่า วิตกความตรึก วิจารความตรอง วิตกคือความตรึก พร้อมทั้งวิจารคือความตรองนี้ เป็นที่เที่ยวไปของใจ จิตใจนี้เที่ยวไป โดยวิตก คือความตรึกนึกคิดดังกล่าวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ทางพระพุทธศาสนา จึงได้มีสอน ให้ มีสติ ที่จะ ตั้งกำหนดดูให้รู้จัก วิตก คือความตรึกตรองของจิตใจ จะเป็นกามฉันท์ขึ้นมา ก็ต้องอาศัยวิตก ถ้าไม่มีวิตกคือความตรึกนึกคิดเพียงอย่างเดียว กามฉันท์ก็ไม่เกิด จะเป็นพยาบาทขึ้นมา ก็ ต้องมีวิตก คือความตรึกนึกคิด ถ้าไม่มีความตรึกนึกคิด พยาบาทก็ไม่เกิด จะมีถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มขึ้นมา ก็ทำให้ วิตกคือความตรึกนึกคิดนี้ ง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม นั่นเอง คือถ้าไม่วิตกนึกคิด เพราะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ก็กลายเป็นถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ทำให้ความตรึกนึกคิดนี้ขาดช่วงเป็นระยะระยะ ตามในความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มนั้น จะเกิดขึ้นเพียงใด จะมีความ ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ก็เพราะไม่วิตกคือความตรึกนึกคิด ถ้าไม่ตรึกนึกคิดเสีย ความง่วงงุนเคลิบความความความฟุ้งซ่านรำคาญใจก็ไม่เกิด จะมีวิจิกิจฉา คือความเคลือบแคลงสงสัยต่างๆก็เพราะมีวิตกคือความตรึกนึกคิด ถ้าหากว่า ไม่ตรึกนึกคิด วิจิกิจฉาคือความสงสัยก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น บรรดานิวรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ สี่ข้อ เว้นแต่ข้อถีนมิทธะ เนื่องในวิตกนึกคิดโดยตรง เพราะตรึกเพราะจิตวิตกนึกคิด เพราะจิตวิตกคือตรึกนึกคิด จึงมันเกิดนิวรณ์ทั้งสี่ข้อเหล่านั้น แต่ว่า ถ้าขาดวิตกนึกคิดเพราะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ก็เป็นนิวรณ์อีกข้อหนึ่งเหมือนกัน ก็ตกว่าโดยปกตินั้น คนเราจะต้องเที่ยวไปกับ วิตกคือความตรึกนึกคิด เว้นแต่เมื่อหลับ เมื่อตื่นอยู่ดังนี้ ก็เราก็ต้องมีความวิตกนึกคิด วิธีปฏิบัติ กับความวิตกนึกคิดนั้นก็คือต้องมีสติ พร้อมกับทั้งสัมปชัญญะคือความรู้ตัว ถ้า วิตกนึกคิดไปในทางของ นิวรณ์ทั้งหลายซึ่งเป็นกิเลส ก็เป็นความตรึกนึกคิดที่ไม่ดี เป็นอกุศลวิตก แต่ถ้า เป็นไปในกรรมฐาน เป็นไปใน เมตตากรุณา เป็นไปในกุศลกิริยาคือการทำบุญทั้งหลาย ก็เป็นวิตกนึกคิดที่ดี เป็นกุศลวิตก เพราะฉะนั้น ในทางกรรมฐาน จึงต้องมีการปฏิบัติ กับตัววิตกคือความตรึกนึกคิดนี้เอง เป็นข้อสำคัญ นำอารมณ์เข้ามาสู่จิตใจ จิตใจท่องเที่ยวไปในอารมณ์ ก็ด้วยความวิตกนึกคิด และอารมณ์นี้ ก็มีสองอย่าง คืออารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของกิเลส เช่นนิวรณ์ทั้งปวง หรือรวมเป็นโลภโลภโกรธหลง หรือราคะโทสะโมหะ และ อารมณ์ ที่ เป็นฝ่ายกุศล เป็นอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหลาย หรือเป็นอารมณ์ของบุญญกิริยาทั้งหลาย เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นต้องมีสติ และสติที่จะ ทำให้จิตใจ ได้อารมณ์ที่ดี ได้วิตก คือความตรึกนึกคิดที่ดี ก็คือ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้นั่นเอง แต่ว่าแม้กรรมฐานข้ออื่นๆนอกจากสติปัฏฐานทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ก็ใช้ได้ ทำให้จิตได้อารมณ์ที่ดี เป็นที่ตั้งของใจ และเมื่อ ปฏิบัติ ตามหลักที่ตรัสแสดงไว้ในสติปัฏฐานทั้งสี่ แม้บทใดบทหนึ่ง ก็ เป็นเครื่องนำอารมณ์ที่ดีมาสู่จิตใจ นำจิตใจให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ที่ดี ทำวิตกคือความตรึกนึกคิดให้บังเกิด ขึ้นแก่จิตใจในทางที่ดี สติปัฏฐาน จึงเป็นข้อสำคัญ ที่จะเป็นเครื่อง นำให้ เกิดอารมณ์ที่ดี เกิดวิตกคือความตรึกนึกคิดที่ดี และ ก็นำให้ได้ กายวิเวก คือความสงบสงัดทางกาย จิตวิเวก ความสงบสงัดทางจิตใจ อุปธิวิเวก ความสงบสงัด กิเลส ทางปัญญา ก็เป็นอันว่า เป็นเครื่องสนับสนุน ให้ ได้ ศีล ให้ได้สมาธิ ให้ได้ปัญญา เพิ่มพูนสั่งสม ศีลสมาธิปัญญา ที่มีเป็นพื้นอยู่แล้ว พื้นนี้สำคัญมาก เรียกว่านิสัย อุปนิสัย วาสนา บารมี ทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่แปลว่าผู้มีใจสูง ก็คือ เป็นผู้ที่ มีศีลมีสมาธิมีปัญญา เป็นพื้น อยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่า ยกขึ้นมาเพียงข้อเดียวว่า ปัญญา มนุษย์ที่แปลว่ามีใจสูง ก็คือมีความรู้สูง คือมีปัญญาสูงนั่นเอง และก็ไม่ใช่เพียงปัญญาอย่างเดียว ย่อมมีศีลมีสมาธิติดมาด้วย กับปัญญาเป็นพื้น นี่เป็นพื้นส่วนที่ดี นอกจากนี้ ยังมีพื้นส่วนที่ชั่ว ที่เรียกว่า อาสวะอนุสัย อาสวะก็คือ หมักดอง อนุสัยก็คือนอนจม ก็คือกิเลสที่ ดองจิตสันดานอยู่ นอนจมอยู่ในจิตสันดาน แสดงออกมา ก็เป็นราคะโทสะโมหะ ดังที่ปรากฏ หรือเป็นนิวรณ์ ดังที่ปรากฏ เพราะฉะนั้น คนเราทุกๆคน จึงมีทั้งพื้นที่เป็นส่วนดี ที่เป็นส่วนของศีล ของสมาธิของปัญญา มีพื้นทั้งที่เป็นส่วนชั่ว คืออาสวะอนุสัยทั้งหลาย เพราะฉะนั้น คนเราโดยปกติ ในบางคราว เมื่อพื้นส่วนดีนำ ก็ทำดี ในเมื่อพื้นส่วนชั่วนำ ก็ทำชั่ว เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องมีการปฏิบัติในกรรมฐาน เพื่อที่จะให้ พื้นที่เป็นส่วนดีนี้ ปรากฏขึ้นมา นำให้เพิ่มพูน กายวิเวก จิตวิเวก นุปติวิเวก สงัดกายสงัดจิตสงัดกิเลส ได้เพิ่มพูน บุญญกิริยา อันสำเร็จด้วยทานบ้างเลย ศีลบ้างเลยภาวนาบ้าง หรือให้เพิ่มพูน ศีลสมาธิปัญญา พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บังเกิดขึ้นในโลก ก็เพราะ พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ทั้งหลาย ได้ ทรงปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด อันประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาเหล่านี้นี่แหละ พร้อมทั้งสติ พร้อมทั้งความเพียร ปฏิบัติ สั่งสมส่วนที่ดี ที่เป็นวาสนาบารมีดังกล่าวแล้ว จนบริบูรณ์จนบริบูรณ์ ที่บริบูรณ์นั่นก็คือกำจัดอาสวะอนุสัยได้หมดสิ้น ถ้ายังกำจัดอาสวะอนุสัยไม่หมดสิ้นก็ยังไม่บริบูรณ์ เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ก็ได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ตามพระธรรมที่ทรงสั่งสอน และบัดนี้พระธรรมที่ทรงสั่งสอนก็ยังมีอยู่ ดังเช่นสติปัฏฐาน ที่สวดกันอยู่นี้ ที่ปฏิบัติกันอยู่นี้ ก็ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย จึงสมควรที่จะ ได้มีสติ และมีญาณคือความหยั่งรู้ ตามพระธรรมที่ทรงสั่งสอน พิจารณาให้เกิดสติให้เกิดปัญญา ดึงใจ ให้ใฝ่ปฏิบัติ สั่งสม ศีลสมาธิศีลสมาธิปัญญา หรือวิเวกทั้งสามนั้น ให้มากยิ่งขึ้นไป โดยลำดับ และคอยป้องกัน ไม่ให้อาสวะอนุสัยฟุ้งขึ้นมา อาจจะนำให้ ประกอบอกุศลกรรมกรรมที่ชั่วผิดต่างๆทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อเป็นดังนี้ก็ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติธรรม อันสรุปเข้าได้ก็ในโอวาททั้งสามข้อ คือ เว้นจาก คือไม่กระทำ บาปอกุศลทั้งหลาย อุปสมบท คือ เข้าถึง ทำกุศล บุญทั้งหลายให้ถึงพร้อม และชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ปฏิบัติอยู่ดังนี้เป็นประจำ ย่อมจะนำให้เกิดความสวัสดี แก่ชีวิตของตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อจากนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป